สวัสดีคุณผู้ชมกับเกร็ดความรู้เกมนะครับ กับเกม Final Fantasy เจ็ด Remake Demo นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ เรื่องที่หลายคนอาจมองข้าม พลาดไป หรืออาจไม่รู้มาก่อนในเกม Final Fantasy เจ็ด Remake Demo นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ทั้ง สิบ เรื่องเลย ผมเอามาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นเว็บไซต์ Official Square Enix เลยนะครับ เดี๋ยว Official เอ่อ เดี๋ยวเว็บ Official นี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ใน description นะครับว่ามันเป็นลิงก์อะไรเนาะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า สิบ เรื่องที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้มีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เราจะมาดูที่ดาบของคลาวกันนะครับ คุณผู้ชมสังเกตที่ดาบคลาวนะครับว่าเห็นสีเขียวแวบๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับคำตอบคือสีเขียวนั่นก็คือ materia ครับผม ซึ่งถ้าเล่นตอนแรกเนี่ยคลาวเนี่ยเขาจะใช้คาถาไฟ ซึ่ง materia ที่ใส่ในดาบนี้นะครับก็คือ materia ไฟนั่นเองครับผม ข้อสอง คุณผู้ชมสังเกตโปสเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับอ่าซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่า ในข้อมูลเนี่ยมันจะมีบอกว่าโปสเตอร์พวกนี้มันมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่นะครับ แต่แล้วทีนี้ในข้อมูลเขายกตัวอย่างเช่น อันนี้ครับคือ Banora White ครับผม ซึ่ง Banora White เนี่ยมันคือแอปเปิลสีม่วง ซึ่งเป็นแอปเปิลที่ปรากฏในเกม Crisis Core Final Fantasy เจ็ด ครับอ่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองดูโปสเตอร์ดูว่าเอ๊ะอาจจะพอจับ Easter egg อะไรบ้างหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวคือผมก็ยังไม่ get เท่าไหร่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะ get แค่โปสเตอร์ตรงนี้แหละครับผม เรื่องที่สามนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปชนเลเซอร์นะครับนี่ฮะ เจสซี่เนี่ยก็จะพูดคำพูดออกมาเต็มไปหมดเลย บางทีก็เป็นมุกตลกบ้าง บางทีก็ระวังบ้างอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสคุณผู้ชมก็ลองไปชนเลเซอร์เรื่อย ๆ เลยครับ มันก็จะมีคำพูดของเจสซี่เนี่ยออกมาหลายคำพูดเลยจ้า เรื่องที่สี่คุณผู้ชมสังเกตที่คำว่า The Adventure of Stamp ไหมครับ ที่เป็นหมาใส่หมวกสีเขียวครับผม ซึ่ง ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่ามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งเนี่ยแบลเลตเนี่ยเขาจะเรียกคลาวว่าสแตมนะครับ นอกจากนี้บางทีก็เรียกด็อกด้วย ซึ่งจากที่ผมอ่านข้อมูลมาเนี่ยเขาเปรียบเสมือนว่า คลาวเนี่ยเขาเคยเป็นสุนัขรับใช้หรือว่าเป็นทหารของชินละมาก่อนเนี่ยแหละครับ ทีเนี้ยแบลเลตเนี่ยเขามีความแค้นกับชินละอยู่แล้ว และทีเนี้ยตอนแรกเนี่ยเขาไม่ไว้ใจคลาวเพราะคิดว่าคลาวเนี่ยอาจเป็น spy ของชินละอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค เรื่องที่ห้านะครับ เราจะมาพูดถึงปุ่ม แอล สอง กันนะครับ ซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบก็ว่าได้มั้งครับ อ่า ซึ่งปุ่ม แอล สอง ที่ว่านี้มันคืออะไร นี่ฮะ สมมติผมกด แอล สอง นี่ฮะ มันก็จะมีบอกว่าต้องไปที่นู่นน่ะอีกกี่กิโลเมตร ซึ่งถ้าผมกด แอล สอง อีกทีนะครับ นี่ฮะ มันก็จะปรากฏแผนที่ของฉากมาครับผม เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าการกด แอล สอง เนี่ยก็คือเป็นการกดว่า ระยะทางที่ไปเนี่ยอีกกี่กิโลเมตรหรือว่าเราจะกดดูว่าเอ๊ะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของสถานที่ประมาณนี้ครับ เรื่องที่หกนะครับระหว่างตอนสู้ศัตรูเนี่ยเราสามารถดูดูว่าศัตรูเนี่ยค่า stat เป็นอย่างไรนะครับด้วยการกด touchpad ครับนี่ฮะก็จะกด touchpad ว่าศัตรูตัวนี้มีชื่อว่าอะไร เอช พี เท่าไหร่แล้วก็ถ้ากำจัดแล้วเนี่ยจะได้ item อะไร อี เอ็กซ์ พี อะไรดูนั่นนี่ครับผมอ่า ชมสังเกตที่นาฬิกาข้างบนนะครับที่เป็นสามทุ่มสิบนาทีนี่ฮะนี่คือเรื่องที่เจ็ดนะครับเรื่องที่เจ็ดเนี่ยจะมาพูดถึงเวลาครับผมทำไมผมถึงเอาเรื่องเวลามาพูดนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบนาทีเราจะอิงตามนาฬิกาที่อยู่ตรงนั้นนะครับนี่ฮะที่อยู่ด้านหลังคลาวนี่แหละครับเสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะที่ป้ายข้างบนนี้ที่เป็นเขียนว่าสามทุ่มสิบแปดนาที เอ็ม เอช สี่สาม อ่าประมาณนี้ฮะทีนี้ผมดูตรงนี้เลยง่ายๆเลยครับพูดง่ายๆก็คือว่าณเวลาที่คลาวปฏิบัติการอยู่เนี่ยครับก็คือตอนสามทุ่มสิบนาทีทีเนี้ยเดี๋ยวมีรถไฟหมายเลข เอ็ม เอช สี่สิบสาม มาเนี่ยที่จะไปสถานีปลายทาง sector ห้านะครับจะมาเทียบสถานีเวลาสามทุ่มสิบแปดนาทีเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคืออย่างนี้ครับอ่า ก็เหมือนกับว่าเราเวลาไปขึ้นรถไฟตามเวลาที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่นอ่ะตอนนี้ สิบนาฬิกาจะต้องไปที่สถานีสถานีรถไฟก่อน สิบโมงครึ่งเนื่องจากว่ารถไฟมาเทียบท่าตอน สิบโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมโอเค เรื่องที่แปดเราจะมาพูดถึงตัวไบเลตกันบ้างนะครับเมื่อคุณผู้ชมเคลียร์ฉากต่อสู้หรือจบการต่อสู้ละบางครั้งเนี่ยไบเลตเขาจะร้องเพลงตื้อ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 หรือเพลงแฟนแฟร์หรือเพลงตอนชนะ หลังจากจบการต่อสู้ใน Final เจ็ดนั่นแหละครับผม ต่อไปนะครับเรื่องที่เก้าจ้าเรื่องที่เก้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมลองฟังเพลงตรงนี้ให้ดีนะครับมันจะเป็นเพลงเตาพลังงานที่เรารู้จักกันดีนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเวลาเจอศัตรูนะครับนี่ฮะเพลงเตาพลังงานมันก็จะเป็นเพลงอีกทำนองหนึ่งไปเลยครับผม คือเอาง่ายๆเลยครับก็คืออารมณ์เหมือน Kingdom Hearts นะครับคือ Kingdom Hearts เป็นเพลงปกติเนาะแต่ว่าพอเวลา ศัตรูมาอย่างเงี้ยฮะอ่าเพลงทำนองมันก็จะเป็นทำนองเร็วแบบนี้เลยครับผม นี่ฮะคุณผู้ชมหลังจากที่จบการต่อสู้แล้วเพลงก็จะกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วจะให้เสียงมันไม่มีเสียง ซาวต่อสู้กับเสียงพูดได้อย่างไรนะครับแต่มาแต่เสียงเพลงนี่เลยครับ ผมกด Option แล้วก็เลือกไปที่ System ครับไปที่ Option เลือก Audio ครับคุณผู้ชมก็ปิดเสียง S F X หรือ Sound Effect และ Speech ออกไปเป็นศูนย์แค่นี้แหละครับเท่านี้ก็สามารถฟังเพลงได้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยเพลงปกติเว้ยเดี๋ยวพอเข้าฉากต่อสู้มันเป็นเพลงเร็วไปแล้วครับผมโอเค และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สิบนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นไปถึงตอนที่ให้วางระเบิดนะครับและทีเนี้ยในตอนฉากวางระเบิดเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกว่าจะให้ระเบิดภายใน ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีนะครับเสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเลือกเป็นตั้งระเบิดภายใน ยี่สิบ นาทีพอตั้งระเบิดภายใน ยี่สิบ นาทีปุ๊บนะครับอ่ะก็ดำเนินเรื่องจนจบ demo เลยซึ่งพอจบ demo แล้วมันก็จะมีขึ้นว่าเหมือนกับเป็นตัวอย่างตอนต่อไปอะไรนู่นนั่นนี่พอหลังโลโก้ Final Fantasy เจ็ด Remake แล้วมันก็จะมีฉากลับมาครับซึ่งฉากลับที่ว่าก็คือจะเป็นการปรากฏตัวของเซฟิรอสครับผมก็คือคลาวเจอเซฟิรอสและจบและกลับมาที่หน้าจอ title ที่คุณผู้ชมดูนี่แหละครับผมแต่ถ้าคุณตั้ง สามสิบ นาทีนะครับมันก็จะไม่ขึ้นฉากดังกล่าวที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบ เรื่องที่ คุณอาจไม่รู้ในเกม Final Fantasy เจ็ด Demo นะครับขอย้ำอีกทีว่าข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เอามาจากลิงก์เว็บ Official ของ Square Enix เลยนะครับแล้วก็ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน Description นะครับว่ามันเป็นลิงก์อะไรเนาะและตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม